สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DK AutoGarage แหล่งรวมรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่คุณห้ามพลาด ก่อนจะเริ่มคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง DK AutoGarage ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับรถใหม่ใหม่รีวิวตรงประเด็นและอัปเดตเทคโนโลยีจากวงการยานยนต์ทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับกระบะพันธุ์ดุที่หลายคนรอคอย นั่นคือ Ford Ranger Raptor ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้ได้รับการพัฒนาให้เหนือกว่ารุ่นก่อนในทุกด้าน ทั้งสมรรถนะการออกแบบเทคโนโลยีและการใช้งานที่ตอบโจทย์ทั้งสายลุยและสายใช้งานในชีวิตประจำวัน สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะที่มีทั้งความแรง ความหรูหราและความอเนกประสงค์ Ranger Raptor สองพันยี่สิบหก คือตัวเลือกที่น่าสนใจมาก เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Ranger Raptor สองพันยี่สิบหก มาในรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งดุดันและทันสมัยมากขึ้นกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมโลโก้ Ford ตัวใหญ่โดดเด่นกันชนหน้าแบบใหม่ถูกออกแบบให้รับกับซุ้มล้อขนาดใหญ่ที่รองรับการขับขี่แบบออฟโรด ไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี พร้อมไฟ daylight รูปทรง C-shape เสริมความล้ำสมัยและให้ทัศนวิสัยที่ดีในทุกสภาพอากาศ ตัวถังของรุ่นนี้มาในสีขาวสะอาดตาตัดกับชุดตกแต่งสีดำรอบคันอย่างลงตัว ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด สิบเจ็ด นิ้วหุ้มด้วยยาง All Terrain ของ บี เอฟ Goodrich เค โอ สอง ช่วยให้พร้อมลุยได้ทุกสภาพพื้นผิว ส่วนด้านหลังของตัวรถมีการปรับดีไซน์ฝากระบะและกันชนใหม่ให้ดูแข็งแรงยิ่งขึ้น ไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ส่องสว่างชัดเจนในเวลากลางคืน ท่อไอเสียคู่แบบสปอร์ตช่วยเสริมความเร้าใจให้กับดีไซน์ด้านท้าย พร้อมชุดกันชนเหล็กแบบ Heavy Duty ที่รองรับการลากจูงและลุยโหดๆได้อย่างมั่นใจ เปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร เราจะพบกับการออกแบบที่หรูหราและสปอร์ตมากยิ่งขึ้น คอนโซลหน้าถูกตกแต่งด้วยวัสดุ soft touch ผสานกับลวดลายคาร์บอนไฟเบอร์เบาะนั่งแบบสปอร์ตหุ้มหนังแท้เดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดงให้ความรู้สึกพรีเมียม แต่ก็พร้อมสำหรับการลุยจนน้ำโคลนเปื้อนจอทัชสกรีนขนาด สิบสอง นิ้วตรงกลางรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาพร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้วที่สามารถปรับโหมดการแสดงผลได้ตามการใช้งานจริง พวงมาลัยหุ้มหนังทรงสปอร์ตพร้อมแป้น paddle shift ด้านหลังช่วยให้ควบคุมการขับขี่ได้แม่นยำยิ่งขึ้น ระบบเสียงจาก Bang Olufsen แบบ สิบ ลำโพงสร้างบรรยากาศในห้องโดยสารให้เต็มไปด้วยความเพลิดเพลิน ไม่ว่าคุณจะขับทางเรียบหรือปีนเขา ในด้านสมรรถนะ Ford Ranger Raptor สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน วี หก ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร Twin Turbo EcoBoost ให้กำลังสูงสุดถึง สามร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า แรงบิด ห้าร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time ซี ดับเบิลยู ดี ที่มาพร้อมโหมดการขับขี่ถึง เจ็ด โหมดครอบคลุมทั้งทางเรียบลุยทรายโคลนหินและโหมดบาฮาสำหรับขับความเร็วสูงในทางออฟโรดโดยเฉพาะ ระบบช่วงล่างแบบใหม่ใช้โช้คอัพฟ็อก สองจุดห้า Live Valve ที่ปรับแรงหน่วงตามสภาพถนนได้แบบเรียลไทม์ช่วยให้การขับขี่บนเส้นทางขรุขระนุ่มนวลแต่ก็มั่นคง ระบบเบรกหน้าหลังเป็นดิสเบรกพร้อมระบบควบคุมการทรงตัวและระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน เสริมความปลอดภัยในการใช้งานจริง นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะมากมาย เช่นระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบช่วยรักษาช่องทาง ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองปลอดภัยมากยิ่งขึ้น โดยรวมแล้ว Ford Ranger Raptor สองพันยี่สิบหก คือรถกระบะที่ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์การใช้งานแบบครอบคลุมทั้งสายลุยและสายใช้งานในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว สมรรถนะที่เร้าใจ หรือเทคโนโลยีที่อัดแน่นทำให้รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าจับตามองในตลาดกระบะระดับพรีเมียมในปี สองพันยี่สิบหก หากคุณชื่นชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามช่อง DK AutoGarage ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรถใหม่รุ่นเด็ดๆที่เราจะนำมารีวิวกันในตอนต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ